พลพรรคนักปรุง HOMECOOK
เข้าช่วงเทศกาลกินเจกันแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำโกยซีหมี่เจครับ เราใช้หมี่ซั่วสีขาวนะครับซึ่งเราจะนำลงไปต้มในน้ำเดือด1นาทีครึ่งครับ เราลองชั่งน้ำหนักนะครับน้ำหนักหลังจากที่ต้มเนี่ยจะได้เยอะขึ้นนะครับแบ่งเป็น2พอชั่นเท่าๆกันครับเหตุผลที่แบ่งเพราะว่าเดี๋ยวเราจะนำไปทอดนะครับในสูตรนี้นะครับเราแช่เห็ดหอมแห้ง2ดอกนะครับในน้ำนะครับแล้วเราก็ตวงน้ำออกมา380มิลลิลิตรครับส่วนเห็ดของเรานะครับที่เราแช่น้ำจนนุ่มดีแล้วเราซอยครับพร้อมกับผักอื่นๆที่เราจะใช้ในเครื่องโกซิมิของเราครับ นอกจากแครอทข้าวโพดนะครับถั่วหวานเห็ดหอมนะครับพลก็จะมีขิงเล็กน้อยนะครับเราก็ซอยเป็นเส้นๆนะครับแล้วก็มีหน่อไม้ต้มนะครับตอนนี้นะครับน้ำมันที่เราตั้งไว้เนี่ยร้อนดีแล้วครับเราจะนำเส้นหมี่ของเรานะครับแยกลงทอดเป็นพอชั่นนะครับที่190องศาเซลเซียสครับ เส้นโกซิหมี่ของเราเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็พักเส้นไว้ก่อนครับแล้วก็เคลียร์น้ำมันออกจากกระทะครับในระหว่างนี้เดี๋ยวเรามาเตรียมตัวซอสกันครับสำหรับเทศกาลกินเจนะครับเทซี่ซอสก็มีสูตรเจด้วยเหมือนกันสูตรนี้ชื่อว่า Began ครับ Began มาจาก Begin with Vegan นะครับผักทั้ง7ชนิดที่อยู่ในตัวซอสเนี่ยนะครับจะเป็นผักที่คนรับประทานเจสามารถรับประทานได้นะครับซอสตัวนี้ตัวเดียวจบเลยครับเราไม่ต้องใช้ซอสเห็ดหอมไม่ต้องใช้ซีอิ๊วขาวซอสปรุงรสแต่อย่างใดแล้วที่สำคัญครับโซเดียมไม่สูงด้วยครับเพราะฉะนั้นก็เหมาะกับคนที่รักสุขภาพนะครับแล้วก็ส่วนประกอบมาจากธรรมชาติทั้งหมดนะครับเวลาที่เราเปิดใช้แล้วอย่าลืมที่จะแช่ตู้เย็นด้วยครับพลใส่ลงไปผสมกับน้ำที่เราใช้ในการแช่เห็ดหอมนะครับผสมให้เข้ากันครับอีกส่วนหนึ่งนะครับก็จะเป็นแป้งข้าวโพดส่วนนี้เราจะทำให้ตัวน้ำหน้าโกซิหมี่ของเราข้นนะครับแป้งข้าวโพดผสมน้ำครับแล้วเราก็พักไว้ก่อนเดี๋ยวก่อนใส่ลงไปเราค่อยคนอีกทีหนึ่งนะครับตอนนี้ซอสของเราพร้อมแล้วเครื่องทุกอย่างพร้อมแล้วครับเราตั้งกระทะได้เลยครับน้ำมันนะครับ1ช้อนโต๊ะน้ำมันงาเล็กน้อยครับใส่ส่วนประกอบของเห็ดนะครับเห็ดหอมแล้วก็ขิงซอยเราผัดขิงกับผัดเห็ดหอมนะครับเริ่มต้นด้วยวิธีการนี้จะทำให้ตัวน้ำมันของเรามีกลิ่นหอมของเห็ดแล้วก็กลิ่นหอมของขิงครับ พอเริ่มเดือดนะครับเราใส่หน่อไม้ต้มหน่อไม้ต้มนี่ก่อนใช้แนะนำนะครับล้างผ่านน้ำก่อนครับแล้วก็ตามด้วยข้าวโพดแครอทถั่วหวานครับสำหรับผักนะครับเพื่อนๆสามารถดัดแปลงแล้วก็เลือกใช้ได้เลยครับเอาผักที่เราสามารถรับประทานได้นะครับในเทศกาลกินเจหลังจากที่เราใส่ผักลงไปแล้วนะครับพอเดือดอีกครั้งหนึ่งลดไฟลงเล็กน้อยนะครับเราต้มนะครับให้ผักทุกอย่างเนี่ยรสชาติเข้ากันดีเป็นเวลา1นาทีครับสำหรับแป้งข้าวโพดที่เราผสมน้ำไว้ก่อนใส่อย่าลืมนะครับที่จะคนก่อนครับในขั้นตอนของการราดนะครับถ้าเราทำงานง่ายปิดไฟก่อนครับใส่ลงไปนะครับคนไปด้วยครับผมแล้วเราค่อยเปิดไฟอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็คนให้แป้งสุกดีนะครับตัวซอสเนี่ยจะมีลักษณะที่ใสขึ้นเล็กน้อยครับสำหรับวันนี้นะครับพลใช้เทซี่ซอสสูตร Vegan ซึ่งเป็นเจนะครับนอกจากสูตรเนี้ยก็ยังมีสูตรกะเพราสูตรพริกไทยดำสูตรเห็ดหอมสูตรดั้งเดิมนะครับเพื่อนๆที่สนใจและอยากจะสั่งซื้อนะครับง่ายนิดเดียวครับ add ไลน์มาเลยนะครับที่ @tasyshopper นะครับหรือสำหรับคนที่อยากจะมาเป็นครอบครัวเดียวกับ เทซี่ซอส นะครับอยากเป็นตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการก็ add ไลน์มาได้นะครับที่ @tasyseller ครับเอาละครับตอนนี้นะครับกลิ่นหอมมากทีเดียวครับพร้อมตักเสิร์ฟแล้วครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับอิ่มได้ประโยชน์ได้บุญด้วยและนี่ก็คือโกยซีหมี่เจครับ หาสูตรนะครับแล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ www.pholfoodmafia.com ครับและเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้นเพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube IG TikTok แล้วก็ LINE แอดครับ